ก็เลยนำวิชาความรู้ที่พอจะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นำมา สอนออนไลน์ หลังจากนั้นกับผมก็ได้ตั้ง เป็นช่องยูทูบเบอร์ขึ้นมานะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เปิดช่องขึ้นมาชื่อช่องว่าช่อง krunan channel
มาเรียนกันต่อ Flash On English ม ห้า นะครับในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ขึ้นบทที่ สอง แล้วแล้วก็ อี พี สอง ถามว่า อี พี สอง นะครับก็คือคุณครูไม่ทราบหมายเลขหน้านะครับนะก็คือ อี พี หนึ่ง นั้นคุณครูจะนำแบบฝึกหัดหา ห้า หัวเรื่องนะครับ มาสอนแบบจะออกทองแดง มัน อี พี สอง นี้ก็อีก ห้า หัวเรื่องนะครับนะก็คือหัวเรื่องที่ หก ถึงหัวเรื่องที่ สิบ ซึ่งอยู่ในหน้าไหนนั้นนักเรียนลองเปิดหนังสือดูนะครับ หัวเรื่องที่ หก ก็คือ อ่าเป็นข้อที่ เจ็ด นะครับนะ นักเรียนคงจะเข้าใจนะครับนะคำว่าหัวเรื่องที่ หก เพราะใน อี พี หนึ่ง นั้นคุณครูสอนไป ห้า หัวเรื่อง นั่นก็คือสถานที่ที่สร้างความบันเทิงนะครับ ให้ complete sentence ให้เติมประโยคต่อไปนี้นะครับ ครึ่ง ประโยคนะครับ เป็นส่วนรวม นั่นก็คือเอา คำต่อไปนี้ไปเติมลงไปในประโยคให้มัน match กันนั่นเองนะครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายไปกว่านั้นก็คือ ให้มัน match กัน เดี๋ยวคุณครูสามารถที่จะขยายได้อีกหรือเปล่านะครับนะลองดู อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวต้องปรับปรุงใน อี พี ถัดไปนะครับนะ What do you know that in the bowling alley คุณรู้ไหมครับนะในการไปเล่นโบลิ่งนะครับ ในสถานที่เล่นโบลิ่งนั้น ก็เปลี่ยนเป็น do you have to wear special shoe คุณ ต้อง สวมใส่ รองเท้าที่เป็นชนิดพิเศษนะครับนะถึงจะไปเล่นโบลิ่งได้นะครับถ้ารองเท้าลื่นๆเนี่ยโยนโบลิ่งลำบาก ก็เอาคำว่า you have to wear special shoe นะครับ มาเติมลงไป ดังนั้นพอข้อที่สองนะครับ why don't we go to the theater นะครับทำไมเราไม่ไป ที่โรงละคร ประโยคที่จะ match กันก็คือก็ I hear that there is a really funny play on ทำไมเราไม่ไปก็คือชวนนะครับนะ มีเพื่อนชวนว่าทำไมเราไม่ไปกันที่โรงละคร เพราะฉันได้ยินมาว่านะครับ ที่โรงละครนั้นมีละครแสดงนะครับ ละครตลกแสดง นะครับ มันก็จะ match กัน ตัวหนังสืออาจจะ แคบๆนิดหนึ่งนะครับนะ เอาตามนี้นะครับนะ เดี๋ยวคุณครูค่อยปรับปรุงในโอกาสต่อไป ข้อสองนะครับ why do ข้อที่สามนะครับ the new concert hall ที่ฮอลแสดงคอนเสิร์ตแห่งใหม่นั้น ก็จะคู่กับ has a fantastic sound system for band ก็เป็นการแสดงดนตรีนะครับนะที่มีระบบเสียงระบบเสียงนะครับนะที่ fantastic น่าทึ่งอย่างมาก มันก็จะ match กันนะครับ ข้อสี่ครับ When we get to the cinema เมื่อเราไปโรงหนังนะครับ we can buy some popcorn to eat during the film นะครับ มันก็จะ match กันคือเราสามารถจะซื้อป๊อปคอร์นไปนั่งรับประทานในระหว่างที่ดูหนังได้ ข้อที่ห้าครับ Our local art gallery has got นะครับงานแกลเลอรี่หอศิลป์นะครับ ได้ has got อะไรครับ has got a really interesting exhibition by young painter นะครับ ได้แสดงนะครับนะงานศิลปะที่น่าสนใจนะครับดูโดยนะครับนักจิตรกรวัยรุ่นนะครับนำมาผลงานของจิตรกรวัยรุ่น ข้อที่หกครับ Let's go to the museum นะครับ เราไปที่พิพิธภัณฑ์กันเถอะ and see if they have a section on natural history แล้วก็ <coughs> เผื่อว่าจะได้มีแผนกที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ประจำชาตินะครับ ก็ต้องไปดูที่พิพิธภัณฑ์ I would love to go to a club this evening ฉันอยากจะไปที่ชุมนุมที่สโมสรในเย็นนี้ เพราะ I really feel like dancing เพราะฉันอยากจะไปเต้นรำมันจะ match กันนะครับ โอเคครับผมไปต่อข้อที่ แปด นี่นะครับนะคุณครูขีดไว้แล้วก็เลยขยายไม่ได้นะครับ ขยายก็ต้องขีดใหม่ เอาเป็นว่าเรามาดูกันอีกนะครับ ว่าเขาสั่งว่าอะไรนั่นก็คือเมลิเน่นะครับนะคุยกับสจวตนะครับ อย่าอ่านว่าสติวัตนะครับอ่านว่าสจวต เมลินี่บอกว่า what you fancy doing tomorrow คุณนะครับอยากที่จะทำอะไรพรุ่งนี้นะแปลง่ายๆอย่างนี้เลยสจวตบอกว่า we could get a sandwich in เราจะกินแซนด์วิชนะครับ กินที่ไหนคำตอบก็คือกินในร้านอาหารนะครับ ในคาเฟ่ at lunch time เป็นอาหารมื้อเที่ยง and then หลังจากนั้น go ไปไหนครับ ไป cinema นะครับ เพื่อดูภาพยนตร์ in the in afternoon ในตอนบ่าย นั่นก็หมายความว่าคำสั่งคือให้หาคำที่ถูกต้องนะครับในประโยค กินแซนด์วิชกินที่ไหนครับ กินที่ร้านอาหารนะครับเพราะแซนด์วิชขายที่ร้านอาหาร ในโรงหนังก็อาจจะขายนะครับ แต่ในร้านอาหารคือถูกต้องให้ขีดร้านอาหาร แล้วก็ไปดูภาพยนตร์นะครับ ไปดูภาพยนตร์ต้องไปดูที่ cinema นะครับนะถ้าไปดู theater นี่ต้องไปดูละครนะครับ ก็ตอบ cinema นี่คือคำตอบ ดังนั้นมาดูข้อที่สองกันนะครับเมลินี่ว่าโอเคอันโอเค but what film are on แล้วหนังเรื่องอะไรล่ะที่แสดงสจวตบอกว่า there is a great new มีหนังเรื่องใหม่นะครับนะ ที่ดีๆ ก็คือหนังอะไรครับเกี่ยวกับ zombie invasion zombie invasion ก็คือหนังเกี่ยวกับซอมบี้ซอมบี้ก็คือเป็นตัวแปลกประหลาดนะครับนะบุกรุก invasion เพราะหนังที่มีตัวประหลาดมาบุกรุกก็ต้องเป็นหนังสยองขวัญนะครับ horror film นะครับไม่ใช่หนังโรแมนติกเห็นไหมครับ ก็เลยเลือก horror film เมเลนี่ก็เลยว่า no way <coughs> ไม่หรอกนะครับนะฉันไม่ชอบหนังอ่าซอมบี้แบบนั้น Let's go to the ดังนั้นเราไปคอนเสิร์ตดีกว่าไหม หรือไป bowling alley อ่าต้องแปลไปต่อนะครับนะว่าจะเลือกคอนเสิร์ตหรือเลือก bowling alley ต้องแปลต่อ We can call Steve เราสามารถจะโทรไปหาสตีฟหาพัท and see แล้วก็มองว่า if they fancy match มันเป็นเกมการแข่งขันที่น่าทึ่งหรือเปล่า เห็นไหมครับ match แปลว่าเกมการแข่งขัน ดังนั้นเกมการแข่งขันก็ต้องไปที่ bowling alley นะครับนะจะไปที่คอนเสิร์ตไม่ได้คอนเสิร์ตไม่มีเกมการแข่งขัน โอเคไหมครับเนี่ยเราต้องแปลไปก่อนนะครับ ถึงจะรู้ว่าตอบอะไรสจวตก็เลยว่าโอ้ alright then งั้นก็โอเคนะครับ เราไปเล่นโบว์ลิ่งกัน There is a really funny มันเป็นความอ่า there is a really funny funny นะครับ on this evening ในเย็นนี้ หนังตลกนะครับ funny เนี่ยทำให้สนุกสนาน หนังตลกก็ไม่ใช่หนังแนวตะวันตกนะครับ ก็ต้องเป็นหนัง comedy ก็เลยตอบ comedy เห็นไหมครับ คือที่คุณครูขีดเส้นใต้นี่คือคำที่มันเป็น keyword นะครับ Maybe บางทีนะครับ we can go to the cinema later เราอาจจะไปโรงหนังต่อหลังจากนั้นก็ได้เมเลนี่บอกว่า that sound better โอเค นั่นถูกต้องแล้ว but if you prefer ถ้าเกิดว่าคุณต้องการนะครับ the local local อะไรครับ ก็ต้องมาดูที่ว่า Roman archaeology นะครับ Roman archaeology ก็คือโบราณคดีของชาวโรมันนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดสายนะครับ เราก็จะไปที่อ่าเราจะไปดูนะครับ โบราณคดีของชาวโรมัน ก็ต้องไปดูที่ museum สิครับนะจะไปดูที่บาร์ได้ยังไง ก็เลือก museum ให้แปลไปก่อนนะครับ ถึงจะมาเลือกชวนก็เลยว่า you are kidding เธอพูดเล่นไปนะนะครับ you are kidding เนี่ย เธอพูดตลกไปนะ หรือพูดเล่นนะ มารีนีบอกว่า of course ไม่ได้พูดเล่น ฉันพูดจริง โอเค the cinema is fine หนังก็ดีนะครับ What is the film about แล้วหนังนั้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรชวนบอกว่า well there are this mad scientist นะครับ เป็นหนังเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ดีนะครับนะ who have a laboratory ซึ่งมีการทดลองนะครับนะของนักวิทยาศาสตร์ หมายถึงว่า no เป็นคำอุทานนะครับ it is นะครับ เมื่อมีการทดลองนะครับหนังอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นหนังแนววิทยาศาสตร์นะครับ science fiction film แค่นั้นเองนะครับ ในการเลือกตอบคุณครูไปเร็วเลยนะครับตรงนี้ยังขยายได้อีกหรือเปล่านะครับนะ ต้องการให้ขยายใหญ่ ๆ นะครับอ่าขยายได้ก็โอเคเลย ขออภัยนะครับนะคุณครูมาขยายเอาตอนที่กำลังสอนนะครับนะเพราะตอนที่ไม่ได้สอนนี่ไม่นึกว่ามันจะตัวเล็กขนาดนี้นะครับ โอเคครับมาต่อกันเลย นั่นก็คือ ให้ read the dialogue นะครับ ให้อ่านบทสนทนาต่อไปนี้ between ระหว่าง Alice และก็ her mother คุยกับแม่ของหล่อนนะครับนะ and write the question using the word given ให้ใช้คำศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ เขียนประโยคสมัย นั่นก็คือนะครับขอให้ว่า you have a nice time yesterday เป็นคำถาม เป็นคำถามนะครับ you have have เป็นกริยาแท้นะครับนะเมื่อจะตั้งประโยคคำถาม ให้เอา verb to do มาช่วย แล้ว yesterday ก็คือต้องใช้ did เนี่ยคุณครูอธิบายอย่างนี้นักเรียนเข้าใจหรือเปล่าครับ เป็น did you have a nice time yesterday เมื่อวานนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเธอหรือเปล่าลูกนะแม่เป็นคนพูดอลิสบอก yes thanks ใช่เลยค่ะคุณแม่ขอบคุณมาก ๆ แล้วอลิสนะครับก็คุณแม่นะครับก็ถามต่อนะครับนะ what you do คุณทำอะไร เธอทำอะไรลูก เธอทำอะไรเนี่ยมันต่อเนื่องนะครับนะคุยเหตุการณ์ต่อเนื่องมาเมื่อวาน เมื่อเหตุการณ์ต่อเนื่องมาเมื่อวานนะครับ ก็ต้องเป็น what did you do นะครับนักเรียนตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น what did you do โอเคไหมครับนะนักเรียนม .ห้า นี่คงเข้าใจแล้วนะครับแต่คุณครูไม่ต้องอธิบายละเอียดนะครับ what did you do แล้วเธอไปทำอะไรมาล่ะลูกอลิสอลิสก็เลยว่า we went for a ride นะครับ ฉันไปขับรถมานะครับ คุณแม่บอกว่า to the countryside เธอขับไปเที่ยวในชนบทใช่ไหมอลิสบอกว่า yes ใช่เลย but แต่ว่า พอแต่ว่าตรงนี้ปั๊บนี่คุณครูขีดตรงนี้ก็คือให้นักเรียนเอาสามประโยคนี้นะครับ มาเขียนสมัย แต่ว่าแต่ว่าอะไรครับ ใครเล่าให้เธอฟังนะครับ who tell you who tell you นะครับ ยังเป็นอดีตนะครับนะ who ตามมาด้วยคำกริยาได้ ดังนั้น tell ต้องเปลี่ยนเป็น told นะครับ T O L D ตรงนี้ก็เป็น who told you นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมาย question mark ตรงนี้ให้เขียนว่า who told you นะครับ แล้วใครบอกเธอล่ะนะครับอ่าอ่า who told you ใครมาเล่าให้คุณแม่ฟังโทษทีครับแหมขออภัยอย่างยิ่งอลิสเป็นคนพูดนะครับอลิสก็เลยย้อนถามคุณแม่ว่า ใครมาเล่าให้คุณแม่ฟังล่ะ คุณแม่บอกว่า you did yesterday ก็เธอไปมาใช่ไหมล่ะเมื่อวานนี้นะคุณแม่ก็บอกกลับอย่างนั้นไปมาหรือไม่นะเมื่อวานนี้นะครับนะอลิสบอกว่า right ฉันไปมาค่ะคุณแม่นะครับ anyway we had a picnic แล้วก็ฉันไปตั้งปิกนิกด้วย I what it was great นะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมาก ๆ เลย คุณแม่ก็เลยถามต่อว่า เธอไปกับใครอลิสนะครับ มี who มี you มี go with นะครับ ดังนั้นก็ถามเป็นอดีตอีกนะครับนะ who อะไรครับนักเรียนก็ who did you go with ใช่ครับ ใส่ did เข้ามาแค่นั้นเองนะครับ Who did you go with แล้วก็เครื่องหมาย question mark เหมือนเดิมนะครับ เธอไปกับใครอลิสก็บอกว่า everyone ไปหลายคนมาก มีแจ็ค มีโทมัส มีโครอ่าเดตประมาณนี้นะครับนะ แม่ก็ถามต่ออีกนะครับว่าใครเป็นคนขับรถ ใครเป็นคนขับรถก็ถามเป็น past simple นะครับนะ who ตามมาด้วยคำกริยาแท้ได้ ก็เป็น who drove นะครับ D R O V E แล้วก็เครื่องหมาย question mark อลิสก็บอกว่าโอ้แจ็คเป็นคนขับรถนะครับ เป็นคนขับนะครับนะ and Claude นะครับอ่าเป็นคนขับขากลับนะครับ ขาไปนี่แจ็คเป็นคนขับ แม่ก็ถามต่ออีกนะครับว่าอ่าแล้วรถของใครล่ะที่พวกพวกเธอไปกันนะครับ รถของใคร ก็เป็น whose car นะครับนะ ก็ใส่เป็นกริยาช่วยมาอีกนะครับ Whose car did you go in ใส่ did กันไปด้วยนะ Whose car did you go in? อลิสก็บอกว่า we went in Jack's new Mini ก็คือเราไปรถของแจ็คนะครับนะซึ่งเป็นรถมินินะครับ รถยนต์มินิเล็กๆ คันใหม่ที่เพิ่งซื้อมา โอเคนะครับ คุณครูอาจจะไปไวนิดหนึ่งนะครับนะไปต่อ อันนี้เอาคำมาเติมลงไปในช่องว่างแค่นั้นเองนะครับนะก็คือแซนดี้คุยกับโจแซนดี้บอกว่า Can we meet at the cinema at a quarter past six? คือเขาให้เอา can มาใช้นะครับนะแล้วก็ให้เลือกคำที่เขาให้มา ก็คือให้เลือกคำว่า we meet ก็กลายเป็น can we meet นะครับโอเคไหมครับ ประมาณนี้ไม่ต้องอ่านคำสั่งนะครับนะจะได้เข้าใจง่ายกว่า มันข้อที่สองก็เหมือนกันนะครับนักเรียนแปล แล้วก็ให้เอาคำเหล่านี้นะครับ มาใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ให้เอาคำว่า could มาใช้นะครับ เหมือนข้อที่สองนี่เอาคำว่า can มาใช้นะครับ คุณครูอ่ะไม่ต้องลบก็ได้นะครับนะ ยกผลประโยชน์ให้กับนักเรียน Can we meet at the cinema at a quarter past six นะครับ ก็คือหกโมงสิบห้านาทีนะครับ เราไปเจอกันที่โรงหนังไหมนะครับ โจบอกว่าอ่ะคนละประโยคหรือเปล่านะครับนะคนละเรื่องหรือเปล่าลองดูนะครับ ก็คือ Can you get there a bit earlier นะครับคุณสามารถไปถึงที่นั่นนะครับนะสายนิดหน่อยอ่าไม่ใช่สายนิดหน่อยไปก่อนนิดหน่อยได้ไหมนะครับ The film start at a quarter past เพราะว่าหนังนะครับจะเริ่ม เริ่มฉายนะครับ หลังจากนั้นผ่านไป สิบห้า นาทีเองนะครับนะหนังก็จะฉายแล้ว แซนดี้บอกว่า sure ได้เลยนะครับ แล้วก็ could you get the ticket เธอ ไปหาซื้อตั๋วแล้วหรือยังนะครับ โจก็บอกว่าโอเค no problem ไม่มีปัญหา เดี๋ยวฉันไปหาซื้อตั๋วเอง Can you text Jane แล้วเธอได้ส่งข้อความไปบอกเจนแล้วหรือยัง to see if she is coming นะเผื่อว่าหล่อนนั้นต้องการที่จะไปดูหนังด้วย แซนดี้บอกว่า sure ได้เลย I'm starving ฉันเองก็กำลังหิวแล้ว ดังนั้นก็เลยพูดต่อว่า Can you get some popcorn เดี๋ยวเธอไปซื้อป๊อปคอร์นได้ไหม too นะครับซื้อมาด้วยเลย โจบอกว่าโอเคโอเค see you in a bit เดี๋ยวก็เจอกันอีกสักครู่หนึ่งอ่าฟรานตรงนี้มีคำสั่งไหมครับ โอเคไม่มี ทีนี้บุคคลที่สามมาอีกคนหนึ่งฟรานนะครับ ฟรานว่า Good morning สวัสดี ตอนเช้าเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับผมให้ใส่ว่า could you tell นะครับ ตรงนี้คุณครูลบไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับนะ Could you tell Mister Thomas เธอโทรไปบอก Mister Thomas ได้ไหมว่าฉันอยู่ที่นี่นะครับ ได้โปรดนะครับ Could you tell นะครับตรงนี้ Secretary เลขาบอกว่า of course ได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ได้ลบนะครับนะ Could you tell me your name กรุณาบอกชื่อฉันอ่าชื่อเธอกรุณาบอกได้ไหมว่าฉันเรียนสายอยู่กับใครอะไรประมาณนั้นนะครับนะฟรานบอกว่า I'm his daughter นะครับ ฉันเป็นลูกสาวของมิสเตอร์โทมัสนั่นเองนะครับ ชื่อว่าฟรานเบเกอร์ เลขาก็เลยว่า nice to meet you Fran ยินดีที่รู้จักเธอนะฟราน is I will just see if he is free นะครับ เดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะครับว่ามิสเตอร์โทมัสนั้นว่างอยู่หรือเปล่า ว่าลูกสาวโทรมา เลขาก็เลยว่า I'm sorry he is talking to a customer ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าท่านโทมัสกำลังติดสายลูกค้าอยู่นะครับ รอสักครู่หนึ่งแล้วก็ could you come back at one เธอสามารถที่จะมากลับมาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมนะครับ ก็เอาตามนี้เลยอ่ะโอเคครับ Which film won the most Oscar ever ภาพยนตร์เรื่องไหนนะครับนะที่ได้รับรางวัลออสการ์มากที่สุด นั่นก็คือคำสั่งให้เอาคำเหล่านี้นะครับ คือคำว่าฟิล์มคำว่า win คำว่า most คำว่าออสการ์มาแต่งเป็นประโยคโดยใช้ ดับเบิลยู เอช question นักเรียนก็ใส่คำว่า which film นะครับ ก็คือภาพยนตร์เรื่องไหน win นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น won เพราะว่ามันเป็นอดีตผ่านมาแล้วนะครับนะ ให้เปลี่ยนเป็น won the most Oscar นะครับ และคำตอบก็คือ it won ที่ทำเป็นอดีตนะครับ เพราะว่านี่นะครับคำตอบมันเป็น past simple นะครับ หนังเรื่องนั้นนะ it คือมันหนังเรื่องนั้นนะครับ ได้รางวัลออสการ์มา สิบเอ็ด รางวัล ก็คือหนังเรื่อง The Lord of the Ring ดังนั้นคำตอบนะครับคือ The Lord of the Ring ก็นำมาตอบนะครับ คุณครูก็เลยไม่ลบนะครับ ตอบเลยนะครับ ถามแล้วก็ตอบตอบก็คือ The Lord of the Ring won นะครับนะ ต้องตอบเป็น past simple the most Oscar ever โอเค จบนะ ดังนั้นมาดูข้อที่สองข้อที่สองเขาให้คำว่า be young Oscar winner คำแปลก็คือว่าใครที่เป็นคนได้รับรางวัลออสการ์ที่ยังอายุหนุ่มที่สุดนะครับดังนั้นก็ถามเป็นอดีตอีกนะครับนะเพราะคำตอบตอบเป็นอดีตนะครับ she was ten เพราะหล่อนอายุแค่สิบเอ็ดอ่าสิบขวบแค่นั้นเอง ชื่อว่าชื่อนี้นะครับนะคุณครูกลัวอ่านผิดโอเนลนะครับ ชื่อทาทัมหรืออะไรสักอย่าง ก็แต่งเป็นนะครับนี่นะครับ who เข้ามาแต่งเป็นอย่างนี้นะครับ be นะครับนะในเมื่อเป็นอดีตก็เปลี่ยนเป็น was who was นะครับ young นะครับนะก็ต้องเปลี่ยนเป็นขั้นสูงสุดนะครับเป็น the youngest นะครับ Who was the youngest Oscar winner ever ใครเป็นดาราหนุ่มที่สุดนะครับที่ได้รับรางวัลออสการ์คำตอบในที่เขาให้มอทาทัมโมเนลนะครับก็ตอบว่า the youngest Oscar winner ever was นะครับคือทาทัมโอเนลโอเคไหมครับอ่านี่คือคำตอบนะคุณครูไม่ลบนักเรียนม ห้า แล้วคงเข้าใจได้ง่ายนะครับข้อสามนะครับใครเป็นคนได้รางวัลออสการ์ที่แก่ที่สุดนะครับอ่านุ่นหนุ่มที่สุดแล้วก็นี่แก่ที่สุดก็เหมือนเดิมนะครับ Who was the oldest Oscar winner ever คำตอบนะครับ Jessica Tandy ก็เป็น Jessica Tandy was the oldest Oscar winner actor ever จบเลยคุณครูไปเร็วเลยนะครับ เพราะอายุ แปดสิบ แล้วข้อสี่นะครับขอให้มาว่า film earn most money ก็แปลว่าภาพยนตร์เรื่องไหนนะครับที่ได้รับอ่าอ่ายอดเงินนะครับนะมากที่สุดนะครับคือคนเข้าชมเยอะนะครับได้เงินเยอะ ก็เป็น which film earn เติม ed นะครับนะ earn นะครับ most ก็ต้องมี the นะครับนะ the most money on its day in cinema นะครับคำตอบนะครับคือ New Moon ก็ New Moon earns the most money จบเลย โอเคไหมครับ และแล้วก็จบบทที่สอง อี พี สอง เดี๋ยวถ้าสัญญาณไลฟ์สดยังใช้ได้นะครับ คุณครูไปอีกสอง อี พี นะครับ ก็จะได้จบบทที่สองเลยไป อี พี สาม กันครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ